สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับ 54 มอไซค์ครับ วันนี้ผมก็ มีเหรียญที่ เป็นตามกระแสกันบ้างนะครับ มาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันครับ ก็ว่า เหรียญบาท1บาทพ.ศ. 2546 ครับ ก็บอกว่า เลข6ม้วนใหญ่ครับ มีม้วนเล็กแล้วก็ม้วนใหญ่ ก็บอกว่า ถ้าม้วนใหญ่ อย่างที่ เพื่อนๆได้เห็นนี่แหละครับเนี่ยเขาเรียกว่าม้วนใหญ่ ผมก็ไปดูข้อมูลมา เปรียบเทียบกันดูแล้ว นี่ครับเขาบอกว่า ถ้าเป็นม้วนใหญ่อย่างเงี้ยครับเขาบอกว่า เขารับซื้อกันอยู่ที่เหรียญละ300ลองมาดู เลข6ม้วนเล็กกันมั่งนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ นี่คือเลข6ม้วนเล็กครับเนี่ย ม้วนเล็ก ก็จะนะครับ ลักษณะ ไม่ม้วนเยอะครับ ไม่ได้ ม้วนหัวเยอะ แล้วก็หางก็ เอียงไปข้างหน้าครับ หางเลข6จะเอียงไปข้างหน้า แต่ถ้าเป็นม้วนใหญ่ นะครับ หัวจะม้วนเข้าข้างในเยอะเลยครับ แล้วก็หางจะ กลับหลัง ชี้กลับหลังนะครับ ตามกระแสเขาบอกว่า เขารับซื้อกันอยู่ที่เหรียญละ300ผมก็ ลองหาดูครับ เขาบอกว่ากระแส รับซื้อกันเหรียญละ300จริงไหม ผมก็เลยลองเข้าไปดูศึกษาข้อมูล เขาก็บอกว่า ก็รับซื้อจริงอะครับ นี่ครับเลข6 2546 นะครับ ก็ตามกระแสกันแล้วครับ กระแสที่เขาบอก รับซื้อ เหรียญลักษณะยังไง มีตำหนิยังไงครับ แต่เหรียญนี้เขาบอกว่าปี 46 เนี่ย เก่ามากครับ เขาบอกว่า พิมพ์ปั๊มขึ้นมา เลข 6 จะมี2แบบ ม้วนเล็กกับม้วนใหญ่ครับ แต่บางข้อมูลบางที่ก็บอกว่า น่าจะ รับซื้ออยู่ที่100บาท ถ้า100บาทก็โอเคครับ ก็น่าเก็บไว้ ก็น่าเก็บไว้สะสมไว้ก่อนนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆยังชอบยังไงก็อย่าลืม กดถูกใจแล้วก็กด ซับสไครบ์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ